ทุกครั้งที่เรามาเพชรวารินกันนะครับหรือว่ามาจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ครับ
ขาดไม่ได้เลยครับคุณก๊อต
ครับผม
เพราะว่า ทุกครั้งหลังจากเราท่องเที่ยวกันไปแล้ว
ครับ
ไปล่องเรือกันมาแล้ว เราจะต้องเข้าพักกันที่เพชรวารินรีสอร์ท
แน่นอน ครับผมใช่ครับใช่
แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพชรวารินนั้นบรรยากาศเป็นอย่างไรห้องพักหรูขนาดไหน
ครับ
เวลาคุณมาแล้วจะถูกใจแค่ไหน นี่ต้องให้พ่อบ้าน
แน่นอนต้องให้เจ้าถิ่นเลย
ผู้จัดการของที่นี่
อ๋อ
ครับ คุณธรรมาลอยพยมครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็อยากให้พี่ธรรมานะครับเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังนะครับว่า หลังจากเหน็ดเหนื่อยกันแล้วกับการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ความสุขของคุณอยู่ตรงนี้
แน่นอนแน่นอน
เพชรวารินเป็นยังไงครับ
ครับเพชรวารินรีสอร์ทนะครับผมก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมธรรมาลอยพยมนะครับผู้จัดการทั่วไปเพชรวารินรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
ครับผม
ครับผม
จังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่ง เพชรวารินรีสอร์ทนี่เปิดมานะครับก็รวมปีนี้ด้วยเป็นปีที่7นะครับซึ่ง
ครับ
ครับผม
บนเนื้อที่50ไร่นะครับแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรีซึ่งเป็นแม่น้ำสายศักดิ์สิทธิ์
อืม
ครับ
จากเขื่อนแก่งกระจานนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่เริ่มต้นจังหวัดเดียวแล้วก็จบในจังหวัดเดียว
ครับผม
นะครับ
อืม
ในส่วนของเพชรบุรีรีสอร์ทนะครับ ผมขอเกริ่นที่มานะครับเนื่องจากทางคุณราเชนเกินกาดนะ
ครับผม
ครับ
ครับท่าน ปกติท่านจะทำธุรกิจอยู่พัทยา
ครับ
นะฮะซึ่ง โดยกำเนิดเนี่ยท่านเป็นคนเพชรบุรีนะครับ
ยังไงยังไงท่านก็ไม่ยอมทิ้งเพชรบุรี
ใช่ใช่เลยก็
ครับ
นะครับธุรกิจหลักอยู่ที่พัทยานะครับส่วนที่เพชรบุรีเนี่ยบ้านเกิดท่านก็ได้มาทำนะครับ
ที่นี่ไว้
ครับ
รีสอร์ทไว้นะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาพักผ่อน
อืม
ครับ
อย่างนักท่องเที่ยวในกรุงเทพนะครับ อยู่กับความแออัดนะครับอยู่กับ การเร่งรีบต้องแข่งขัน
ครับ
ครับผม
นะครับได้เข้ามาพักในส่วนของเพชรวารินรีสอร์ทนี่ก็จะ
ใช่ใช่
มันจะร่มรื่นบรรยากาศนะครับถ้าดูส่วนต่างๆของเพชรวารินเนี่ยจะสังเกตเห็นต้นไม้เยอะมากซึ่งเราก็จะอนุรักษ์ตรงนี้ไว้มากๆครับผม
ผมชอบตรงนี้นะ เพราะว่าผมมา3 ครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ ความสวยนี่ค่อยๆแบบ
ใช่
ไม่ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอ่ะ
ครับและสำคัญคือเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเวลาเราหายใจเนี่ยมันชื่นใจอ่ะมันหายใจได้เต็มปอดนะครับนั่นแหละครับ
ครับผม ผมชอบสโลแกนครับ
ครับ
ครับ
เพชรวารินอ้อมกอดแห่งขุนเขาที่ไม่ใช่ทะเล
ถูกต้องครับ
โอ้โหตรงนี้นี่เข้าเป๊ะเลย
ครับผม และที่สำคัญนะตอนนี้นะฮะคุณธรรมาเนี่ยจะดังกว่าเราสองคนแล้วนะที่พัทยา
เออเอ
โอ้โห
เพราะว่า
อ
ออกบ่อยออกบ่อย
เจอบ่อยออกบ่อยมากนะครับครับผม
เออโอ้ ครับขอบคุณมากเลย
เอาครับแล้วตอนนี้ลักษณะที่พักครับเพราะว่าผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเพชรวารินเนี่ยเป็นเรือนไทย
ครับ ครับ
อ่า
ครับ
สำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศของเรือนไทยหรือว่าบางท่านอาจจะไปท่องเที่ยวหลายๆที่นะครับไปเจอสไตล์บาหลีบ้างไปเจอตึกบ้างแต่คุณมาที่นี่นะครับ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
ไม่มีตึกครับ
แน่นอนครับ
เป็นเรือนไทยล้วนๆจริงไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ ของเรานี่จะมีทั้งหมดนะครับ17หลังนะครับซึ่งลักษณะหลังต่างๆเนี่ยก็จะถูกแบ่งตามชนิดของมัน
ครับผม อือฮึ
นะครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็น ห้องมินิไทย นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะห้อง หนึ่งเรือนใหญ่ๆนะครับอยู่ติดๆกันเลยด้านหน้า5ห้อง
ครับผม
อืม
ด้านหลัง5ห้อง
ครับ
อืม
นะครับแบบแรกนะครับแบบที่2นี่ก็จะเป็นลักษณะของ standard นะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่เป็น หนึ่งหลังนะครับบ้านหนึ่งหลังก็ซอยเป็น3ห้องนะครับ
อือฮึ
อืม
เป็น2ห้องบ้าง
อื
นะครับ
ม
แล้วก็จะมาเป็นในส่วนของห้องสูตรนะครับอันนี้ก็จะเรียกได้ว่าจะ
ครับ
ส่วนตัวหน่อยนะครับ
ครับ
ครับผม
หลังเดียวเลยนะครับสามารถอยู่ได้2ท่าน
อื
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็
ม
จะเป็นลักษณะของ Family มาเป็นครอบครัวหนึ่ง
ครับ
อืม
หลัง ซอยเป็น2ห้องนะครับ
ครับผม
มีประตูสไลด์ นะครับสามารถพักเป็นครอบครัว
อืม ครับครับ
แล้วก็เป็นลักษณะของไทยวิลล่านี่ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นบ้านหลังใหญ่เลย 2ห้องนอน2ห้องน้ำ
อืม
ครับ
ห้องรับแขกนะครับห้องนั่งเล่นระเบียงหน้าบ้านตรงนี้เรามี
สบายเลยเรียกว่า
ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น
อืม
ลักษณะของ friend sharing พักได้
ครับผม
ชอบมากอันนี้ชอบมากเลยนะพาเพื่อนๆมาแบบอาจารย์สนุกมาก
10 ท่านเลย
และอบอุ่น
ตอนนี้นะครับสมมติคนที่เห็น
ครับ
ภาพของเราเนี่ย
ฮะ
บางทีเขาอยากจะคิดว่าเออถ้าผมมาจัดประชุมสัมมนานะครับ
เออ
หรือว่าเราต้องการมาแคมปิ้ง
อ่า
ที่นี่จะรองรับไหมครับ
ครับในส่วนของเพชรบุรีนะครับ รองรับนะครับลูกค้าที่เป็นกลุ่มสัมมนาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มราชการนะครับบริษัท
ฮะ
เอกชนแล้วก็มีนะครับ
ครับ
อืม
รับจัดสัมมนาพร้อมกับเรามีจัดวิทยากรให้สำหรับนะครับ ลูกค้าต้องการนะครับลักษณะว่าจะเน้นไปในเรื่องของ team building เรื่องการ ทำงานเป็นทีมนะครับเรามีจัดตรงนี้ให้ครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณผู้ชมนะครับอาจจะคิดว่าเอ๊ะเวลาเราเข้ามาอยู่ในเพชรวารินแล้วเนี่ยเราเข้ามาอยู่ในแบบ
ครับ
ท่ามกลางธรรมชาติอ้อมกอดของธรรมชาติเลยดีกว่า
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าคุณเข้ามาที่นี่แล้วคุณไม่ต้องไปห่วงเลยว่าคุณจะขาดเหลืออะไรเพราะว่าที่นี่มีให้ครบ
ใช่แล้วก็ปลอดภัยด้วยสำคัญปลอดภัยด้วยนะฮะ
เออ และจะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกค่ำคืนมีฟรีคาราโอเกะ
โอ้โหสุด
ครับ
โอ้
ยอดครับ
ให้
โหได้ร้อง
สุดยอด
บริการ
เพลงกันอาหารค่ำแล้วที่ห้องที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของอาหารเช้า
<chuckles> ครับ ถูกต้องหลากหลายครับหลากหลายมากเลยนะครับ
ท่านจะชอบทานอะไรแบบไหนนี่มีไม่แพ้โรงแรมระดับ5ดาวใหญ่ๆเลยดีกว่าเพราะว่าที่นี่
ถูกต้อง ใช่
ถ้าพูดจริงๆแล้วนี่ผมว่าใหญ่ยิ่งกว่า5ดาวอีกนะ
<laughs> ครับผมนะไม่เป็นไรฮะดาวของเราอยู่ในใจของคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
อ่า ไหนๆเรามาถึงเพชรวารินแล้วก็ต้องให้
ครับผม
ครับ
พี่ธรรมานะครับฝากมีอะไรฝากกับคุณผู้ชมไหมครับ
ครับ
ครับนะครับก็นะครับสำหรับท่านที่ อย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับอยู่กับชีวิตการทำงานที่ต้องรีบต้องแข่งขันนะครับอยู่ใน แหล่งที่มัน ไม่ส่วนตัว
ครับผม
นะครับลักษณะว่า
อยากปลดปล่อยภาระ
มันแออัดหน่อยอะไรเงี้
อืม ครับ
ครับ
ยนะครับปลีกเวลาวิเวกสักนิดหนึ่งนะครับวันศุกร์วันเสาร์หรือวันธรรมดานะครับ
ครับ ครับ
มาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับโดยเฉพาะที่เพชรบุรีรีสอร์ท
ครับผม ฮะ
ซึ่งของเรานี่ก็มีทั้งทะเลทั้งภูเขา
อืม
ครับ
สามารถที่มาพักเพชรบุรีหนึ่งคืนเป็นในส่วนของแม่น้ำ
ครับผม ใช่
ส่วนของป่าเขา
เพลินนะเพลิน
อีกคืนหนึ่งก็ไป
ครับ
ธรรมชาติ
ทะเลก็ได้ท่านก็จะได้ทั้งสองบรรยากาศ
ทะเลได้ครับ ใช่ใช่
อืม
เพราะที่นี่ก็จะร่มรื่นมาคุ้มค่าครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ครับผม
ฮะ
คุณผู้ชมครับ เพียงแค่1ชั่วโมงเศษๆจากกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าถ้าหากว่าท่านที่อยู่พัทยา
ครับ
นะครับคุณก็สามารถติดต่อกับคุณก๊อตสลาวุธนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการภาคตะวันออกของเพชรวารินรีสอร์ทนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอ
ครับ ครับ ครับ
แหมวันนี้ต้องยอมรับว่าทริปนี้เป็นทริปที่มีความสุขมากๆครับคุณก๊อต
ใช่ครับจริงๆฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าถ้ามีภาพนะฮะเมื่อคืนคุณหมอกรุงเก่านี่แดนกระจายครับท่านผู้ชมนะฮะรับรองฮะสนุกจริงๆนะครับ
ความสุขอย่างนี้
ครับ
มีที่เพชรวาริน
เพชรวารินรีสอร์ทครับ
ครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ธรรมามากเลยครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณคร
ครับสวัสดี
ขอบัคุณ
บ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
มากครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ฝากเพชรวารินไว้ในหนึ่งอ้อมใจของ
มากครับ
คุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผม